พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ 2567 ครับ เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคม 2567 นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์ สามเณร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2567 ณ บริเวณเทวสถานปรางแขก ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี บริเวณเทวสถานปรางแขก ซึ่งถือเป็นเทวสถานทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่อายุนับพันปี ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในงานต่างๆ ซึ่งจัดโดยเทศบาลเมืองลพบุรี นำโดยนายจำเริญสลาชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี โดยได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการ ภาคเอกชน เหล่าพุทธศาสนิกชนมาร่วมเป็นจำนวนมาก ร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนา รับศีลรับพร รับน้ำพระพุทธมนต์ จากพระครูสิริจาริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวง พร้อมกันนี้นะครับ ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์ สามเณร จำนวน 167 รูป รวมทั้งรับข้าวสารถุงถุงละ 5 กิโลกรัม คนละ 1 ถุง และรับปฏิทินของปี 2567 ไว้เป็นที่ระลึก ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว และการมอบข้าวสารยังเป็นการช่วยเหลือลดรายจ่าย และเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีท่านจำเริญ นี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ให้คติธรรม ข้างเป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงาม